ที่ที่มีคุณ
โอเคกดเต็มสุดแล้ว
ไอ้ผมดังแล้ว
อะไรอะไรคือการเดินอะไรคือการเดินเข้า safe มาเต็มเลย มาเหรอหรือมันไปไหนกันมาหรือผัดวิ่งกันมาเต็มเลย
แต่น้องขี่เคียวเขาสุดยอดนะเว้ย
แต่เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ออกกล้องกันนะพี่
อ๋ออ๋อลืมลืมลืม
ออกกล้องกันนะพี่
พี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็น
เย็นพี่
ลืมลืมลืม
ดูเมืองบนก่อนแล้วกันนะพี่
โอ้พี่ชอบก๊อตกันมากเลยได้ยิงโดนทะลุ
เสื้อนี้แบบช่างหน้าโดนยิงยิ่งนะ
อัดกลางตัวลากขึ้นหัวพอดีเลย
แม่นทุกโดนทุกเม็ด
ดูดู
เต้ยมันจะฆ่าเด็กไอ้สัส
ฆ่าไปเถอะเด็กมีเลือดช่วงนี้รักเด็ก
อย่ามา ยู เอส สิบห้า
วายมีการบอกว่าพวกกูจะฆ่าเด็กเหรอมึงกดไปสองแล้ว
สี่ตัวไอ้สัตว์
เก็บให้หมดเด็กชอบไม่หาเด็กอ่ะ
ก็เลยแน่นดี
ทีพี่เอวันนี้ไม่เล่นกูก็เลยเล่นที
เขาเบอร์หลังให้ว่าไง
คงเซ็งๆกับเมื่อวานเหตุการณ์เมื่อวานกันอยู่
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ฮะ
ก็เท่าไหร่นะมึงเท่าไหร่นะ ห้าก็สองร้อยห้าสิบอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนนะตาที่มึงเห็นพี่
มันลงไป
ไม่แน่ใจว่ะ
นี่อ่ะ
มึงยกมึงยกอะไรแล้ว
ในเมืองอ่ะ
เลือดหน้ากากสอง
แต่เราก็จะเป็นสนับอ่ะ
เนทเนทเราไปทางซ้ายก่อนเนท
แปดนอนแล้วก็ยศปืนนะ
มึงจะฆ่าเด็กจริงๆ
ปืนหนึ่งพันอ่ะ
มันเด็กในวันนี้
เฮ้ยแอร์ดรอ
อาจจะขอมี airdrop
วายแย่จังมันมีคนโดนฆ่าเข้า safe ไป
มีคนมีคนทำเว้ย
เพราะผมเห็นคนวิ่งเข้า safe ไปสามคนอ่ะของตัวเปล่าเลยตัวปิวเลยอ่ะแสดงว่ามันโดนฆ่าถึงที่เนี่ย
บนหลังคาเพราะว่าน้ำมันเกอร์เพียบเลย
โซล่าเซลล์นะ
ไอ้ต้ามานี่ต้าฉีกซ้ายมากูนี่ฉีกซ้ายมาคนเดียวกูนี่
เก้าตัวตายไปห้าร้อยสามสิบสาม
ฉีกซ้ายมาฉีกซ้ายมาฉีกซ้ายมา
เนทเนทเดี๋ยวกูขึ้นขึ้นโซล่านะโคไปด้วย
ไปไหนเตอร์ติดซ้าย
Hey yo, can you kill me? Whoever's here, can you kill me?
เฮ้ยคนพูดใหม่ว่ะใกล้ขึ้นมาแล้วใกล้ขึ้นมาแล้ว
ไม่ไม่อยู่ตรงนี้ตรงบ้านเนี่ย
ในบ้านบ้านในบ้าน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเน็ตเน็ตอย่ายิงอย่ายิงไอ้เนี่ยอย่ายิง
โดน เอ็ม เอ็กซ์ มิสเตอร์จีเอ็ก
ไม่ใจไม่กูยิงกู
Hey, kill me, kill me, hey, kill me.
โดน เอ็ม เอ็กซ์
ต้ามึงสไนมึงขึ้นไปโดนโซล่าเลย แล้วเช็คปั๊มให้ด้วย
ความแป๊บ อ๋อได้ปืนกระบอกสามร้อยสองกระบอก
โคตรคุกไก่ใส่ก้าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อันหนึ่งอันหนึ่ง
เฮ้ย
อันสอง
กูไม่มีโอกาสได้ปั๊มเลือดเลย
เฮ้ย
แบงค์ใต้เหรอ
เออ
ตาย มันมันยิงไม่กี่นัดเองนะ
เออ
หัวไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเก็บของแล้วของตรงนี้หาย
กูสะดุ้งเลย
แล้วดูแล้วยา
หมดยังวะ
ยา
นี่ของกู
แบงค์ใต้ไหน
ข้างตำรวจ กูงงเลย
ที่ทำไมมันยิงแป๊บเดียวตายวะ
โดนแค่ได้ยินสามนัดมั้งปังปัง
ฮิตแมนเหรอ
ก็สมมือมันสองตัวเว้ยสองตัว
มันแค่แซนชาร์ปนะ
เอฟสิบเอง
แซนชาร์เปอร์ทำไมมันแรงจังวะ
สองตัวมันยิงสองตัว
มันโผล่มายิงตัวเดียว
เฮ้ยนี่มาว่ะ เอาดิ
เอาปะ
เอาเอาเอาจัดเลยแบงค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
ถ้าเกิดบนบนอ่ะ
กูงงเลย
นี่ก็เก็บไม่เก็บไว้นะ
ปั๊มไม่มีคนนะปั๊มไม่มีคนใช่ไหมชุดปีขึ้น
ไอ้ต้าอยู่บนโซล่าสองคนเออสวย
มึงครบทางขึ้นกันเองด้วยนะ
เดี๋ยวตรงไหนดีวะตรงไหนดีวะตรงไหนดีวะ คุมจนกว่าไอ้ดอกจะหมดเปล่า
ต้องเล่นโน่นนึง ต่อมาหนึ่ง
ถ้ามันมานะ
คุมกูหน่อย
โอ้ยแม่ดึงขนหมูกสัตว์
กูงงเลยกูเห็นมันก่อนด้วยนะเว้ยแล้วกูก็ยิงมันไปแล้ว
เออกูเห็นมึง
แต่แม่งสวนกูกลับมาสามนัดเลยปับปับปับกูล่วงเลย
งงเลย
นี่ดีกว่า
พี่เสียงปืนแล้วก็หาย
อยู่กับใครวะอยู่เดี๋ยวกูอยู่บนบ้านนี้กับพี่เล็กเอง
เลือดก็ไม่ได้เพิ่ม คือแบบกดไม่ทันเลยอะ
แบบนี้หมอกเยอะเกิน
ไอ้มนระวังโซล่าทางขึ้น
เออกูวางไอ้นี่แบบกูวางระเบิดไอ้นี่แล้วไอ้ระเบิดระเบิดใครเดินผ่านแม่งบึ้มเลย
แลนไมล์จ้ะเขาเรียกว่าแลนไมล์
เออมึงก็วางไว้ตรงตรงทางขึ้นน่ะตรงหน้าทางขึ้นเลย
กูวางไว้แล้ว
มันจะกระโดดส่วนนั้นตกกันเลย
กูวางไว้แล้วกูวางไว้แล้ว
เออถ้ามันมีเสียงบึ้มมึงก็เอะมึงก็หันหน้ามาแค่นั้น
แค่มีเสียงติ๊ดๆมึงก็หันไปดูได้แล้ว
ด้วยแบงค์เนี่ย
ตึงเลยโหดว่าโหดว่าเมื่อกี้ที่โดนหรือไง
ไอ้ต้า
แฮกเกอร์เห็นแล้วเหรอ
ไอ้ต้าปืนทองนี่มันเป็นเป็นลายใช่ปะ
เป็นลายของมันอยู่แล้ว
มันถามว่ามันมันไม่เท่าไหร่หรอกมั้งพี่มันเป็นจังหวะลุมสองหนึ่งก็ได้พี่
น่าจะเป็นน่าจะผมน่าจะโดนยิงสองคนพร้อมกันนะพี่
ลุมยิงพร้อมกัน
อะไรวะ
ทำกูให้เป็นปืนทอง
เมื่อกี้สองคนยิงมึงกูเห็นอยู่
กูได้มามันเป็นลายของมันอยู่แล้ว
โจทย์เรามาว่ะดีดักเฮอร์แท็กซี่มาว่ะ ติดชื่อแล้ว
ไอ้พวกนี้ก็ดีดักแท็กซี่ก็พวกไอ้นี่แหละ
ออกลง
ไม่เดี๋ยวเปิดกระเป๋าให้ไง
วิ่งมาหน้าปั๊มตัวนึง
หน้าปั๊ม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 ไหนวะ
แสดงว่าแก่
ไม่ล่วง
แรงมา
เป็นโลงไงครับ
ตาย
ไม่ตาย
โอ้ย
ลูกซองเลย
ที เอ็น ที มาแล้ว ที เอ็น ที
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนวะ
หลังปั๊มหลังปั๊มแล้ว
ลวงมา
ลูกซอง
กูเนียนตึกเนี้ย
แบบสมมติว่าถ้าใครเดินผ่าน
มองไม่เห็นว่ะ
เปิดเลยโคตรแรง
กูเนียนตึกเฮ้ยไอ้สัตว์มันอยู่ตึกกูเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ตึกกูแล้วเฮียไอ้ยิงกันหน่อยเดี๋ยวให้ใครอยู่
มึงบอกเพื่อนพี่ฮัลโหล
ไม่แตกว่ะ
ตายกูไอ้เหี้ยมาตึกกูแล้วไอ้สัตว์ตึกกูเยอะ
บนตึกมีบนตึกมี
ไม่ไม่มีหลายตัวหลายตัว
แตกแตกข้างบนแตกข้างบนแตก
ไอ้เหี้ยกูขา
อยู่ในตึกแหละกูกิน
มองไม่เห็นเลย
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ตึกที่ที่มีหลายๆหน้าต่าง
ออฟฟิศออฟฟิศ
เขาเรียกออฟฟิศด้วย
เออออฟฟิศโอเค
วิ่งปั๊มระวังด้วย
เฮ้ยฮิตแมนฮิตแมนยิงพี่เล็กแตก
เฮ้ยตรงไหนวะ
ข้างบนออฟฟิศข้างบนออฟฟิศ
ที่อ่ะ
บนนี้เนี่ยโอ้ยเหรอเว้ย
กูมืดเลยอ่ะอีกตัวหนึ่งอยู่ทางบ้านอ่ะ
ตัวหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงข้าม บนบนบนออฟฟิศตัวหนึ่งบนออฟฟิศตัวหนึ่งเอ็มใช้ถือปืนที่เราไม่รู้ เอ้าใครตายวะ
มูลจังยิงอ่ะหัวมูลจังตายนี่หว่าอยู่บนตึก
อยู่ข้างหลังกูตายได้ไงวะ
ไม่เขาอยู่ตรงกลางถนนเนี่ยมึงดูนะ เขาอยู่ข้างถนนเนี่ยนะ
มันมีออฟฟิศอะออฟฟิศอะ แล้วก็มีตัวหนึ่งอยู่ตรงบ้านอะที่มันยิงอะที่มันยิงพี่เล็กอะอยู่ที่บ้าน
มืดไงมืดไง
มันพี่แตกปะ
แตกแตกแตก
สวยเพื่อนอยู่บ้าน
หมอกลงมองไป
ในบ้านอะมีตัวหนึ่งอะไอ้ที่ใช้ฮิตแมนยิงอะอยู่ในบ้าน
นาโนเป็นโนเป็นโนเป็น
เพื่อนเราแตกเยอะนะระวัง
ใช่
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วผมยิงไม่ได้
โอ้โหเปิดไอสัตว์ก็เปิดปืนพกได้ได้ลูกมาร้อยห้าสิบลูก ไอ้หน้าเราเนี่ย
หน้าเราหน้าเราระวังอย่าอย่าไปอย่าไป
market เล็ก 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 เอ้ยโอ้โหชิบหายละ อยู่คนเดียวอยู่ market เล็กอ่ะ
กูยังไม่ทำอะไรมึงเลยไอ้สัตว์
บ้านบ้านสองชั้นบ้านสองชั้นระวัง
กูยังไม่ทำ
โอ้ยเจ๊
ดูด้วยดูด้วย
อยู่ข้างบน
เฮ้ยยืนไว้ก่อนนะเว้ยเดี๋ยวเก็บของก่อน
ขึ้นมายังไงไว้บนบอกมีระเบิด
เออไม่ไม่ดู
ตั้งระเบิดไว้แล้ว
ก็เหมือนบอกมีระเบิดวางไงวะ
ก็กูวางไว้แล้ว วางตรงทางขึ้นเลยอ่ะ
มันอยู่ market เล็กอะใครหัวส้มตรงนี้ไปไปหน่อยไปหน่อย
เอาไว้แล้ว
ตกอยู่ตายข้างล่างมันจะโดดลงมาเก็บอ่ะ
โดนล้อม
เก็บศพแล้วมั้ง
ชั่วโมงนึงพี่
เก็บของมันเก็บของมึงอยู่แล้วแหละ มันเอาแต่ฮูกิมมาด้วยมึงไงไอ้เหี้ย
อืม
แล้วมันได้สไนด์ไปเลยนะ หลบหน่อยนะระวังนะ
ลองนะศพกูมีฮิตมา
ข้างบนเลยข้างบน
เออกูขอเก็บศพว่ะ
เคลียร์ศพมึงกัน เดี๋ยวไอ้บนโซล่าเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากัน
ระวังมันเข้าหลังนะเว้ยมันจะเข้าหลังได้นะระวัง
แหมมาเอา
ผมเห็นแล้วพี่
ยังอยู่บนโซล่าอยู่
เออ
ระวังหน่อยนะ ดูเว้ย
ไม่ดี
เนสขึ้นช้าข้างบนมาเนสเดี๋ยวกูขึ้นด้วย
กูของเก็บไม่ได้ ใบม่วงวะเก็บไม่ได้
ไอ
ไม่ใช่มันแหมแล้วเนี่ยมันมีลูกซองเซอร์ไวเวอร์ไม่มี
เฮ้ยในเลเตอร์ลองเล็กอ่ะ
ก็ใช่ไงก็กูไม่ได้เอาไปไง
ไปดอก
ของไป
ตายตาย
ใครทำ เอ้ากูไม่ได้เอาไป
เหรอบนกระเป๋านะไอ้บน บนหอนาฬิกาอย่าลืมเอาเลยนะของพี่ที่ได้
โอ้โหพี่ ออฟฟิศออฟฟิศโอ้โห
ชั้นไหนข้างบนอ่ะ มันตั้งบังเกอร์แล้วทีนี้ มันเข้าไปไล่สัตว์
มันเข้ามาแล้ว มันได้ของกูไปนะ
เฮ้ย
แต่ว่ามันมี
ไม่งมาชาร์จกู
ตรงไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ในบ้านในบ้าน ไอสัตว์กูนึกว่าเพื่อน
เพื่อนกูอยู่บนตึกบนออฟฟิศชั้นสองแล้วนึง
แตกหนึ่ง
ตายตายตาย
แตกสองนะอีกตัวหนึ่งเนี่ยอีกตัวหนึ่งขึ้นไปอ๋อหมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวกูขึ้นไปเอา
ผมคุมออฟฟิศได้แล้วไอ้เน็กเก็บของแล้ว
เต็มเลยนะ
เออดักกัน
มีมีลูก bullet ป่ะยืมลูก bullet
ไม่ของ
เฮ้ยเฮียตำรวจตำรวจตำรวจ
นี่สี่ร้อย
ตำรวจจะตายแล้ว
ไม่เกี่ยวของแบงค์มาด้วยลองด้วยเพื่อน
กูขาดคนเฝ้าทางขึ้นนะเมื่อกี้
ไม่มี bullet ว่ะ
เขาบอกแล้วมึง
เฮ้ยตำรวจเก็บของอยู่เนี่ยตำรวจอะตำรวจเนี่ย
กูขอแบงค์
ไอ้นี่เออแบงค์
แบงค์ที่เสิร์ชอะ
ใช่ลูกซองลูกซองลูกซอง กูเก็บไปนี่มา
ใครใครใครไฟกับมันอยู่อะรอแป๊บนึงกำลังวิ่งไปช่วยไอ้ต้า
มีก็บอกพี่กูขายสามร้อย ไม่มีอ๋อมีมีอันนี้
ไอ้ตัวเล็กตัวรองเล็กตายยังพี่
แม่ โดนกูว่าเสียงโดด
โอ้ยของเยอะนี่หว่าไม่เอาเลย
กูไม่รู้ของใครบ้างไอ้เหี้ยไม่กล้าเก็บ
ของ ข้างบนอะของข้างบนอะของกูศพนึง
เก็บมานึกก็ของมันน้อยนึกก็มีแต่ลูกซองอันนี้
ไอ้แบงค์ศพนี้ใช่ไหมตอนที่เสร็จอยู่กู
มีตรงไหนมีกระเป๋าวะขอกระเป๋าใบนึงเดี๋ยว เอ้าไอ้สัตว์ศพที่เขาหาย
ยังไม่ทันยิงสไนสักลูกเลยยัดแม่เอ้ย
ให้กระเป๋าละ กระเป๋าข้างในกูขอนะไอ้ไอ้
มีอีกมันมาอีกมันอยู่คุมอีกไอ้ตัวฮิตแมนอะที่มันยิงพี่เล็กรอบแรกอะ
กูจะไปเก็บศพกูข้างล่าง
เฮ้ยตำรวจยังไม่ตาย
ตรงตำรวจอะเออ
มันเก็บของผมไปแล้วอ่ะเฮ้ยพี่เล็กผมหลังผมหลังผม
มีใครมีกล้องส่องทางไกลป่ะ ขอขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยฮะ
ในบ้านอ่ะ
แบงค์เก็บดิเอากระเป๋าเลยเก็บไว้ออกให้หมดก่อนดิเพื่อน ไอ้เหี้ยของ
เดี๋ยวกูไปเก็บข้างในก่อน
แหลกว่ะ
กูนึกว่านี่มันแค่ลูกซอง เปลี่ยนปืนก่อนปืนพังเนี่ย
โคตรแหลกอ่ะ
ต้องกดกล้องอันนี้ไง
หลบหน่อยเพื่อน
กูได้ศพกูคืนแล้ว
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยหลบกูหน่อยของอยู่ตรงพื้นด้วยนะ
มึงไอ้เนี่ย
เหี้ยของ
เอาไว้ใส่ช่องเลขหกอ่ะ มึงมึงเอาเอาเลื่อนลงไปข้างล่างอันนึง
ก๊อฟยิงตรงไหนได้นะพี่บอก
บนบนเอาไปเลยบนบนหอนาฬิกาตัวนึงอ่ะ
ไม่ใช่ลูก
พี่แมว
bullet ผมหมดเลย
เนี่ย
เหรอ พี่มีแต่ลูกค้าอย่างเดียวแล้ว
กดไอแล้วก็เอาเลื่อนไปขึ้นช่องกล้อง
หอนาฬิกาไหนวะแล้วตัวที่มันได้สไนพวกไอ้ใต้มนไปไหนแล้วเนี่ย
มันมันหายไปเลย
เพียนทีอ่ะ
คนจะอยู่อ่ะเฮีย แทนที่มึงจะมึงแทนที่มึงจะดูหลังไว้คนหนึ่งอ่ะมึงจะยิงชายสองคนเลยเหรอ
ไม่แล้วประเด็นคือมันขึ้นไปได้ยังไงทั้งนั้นที่ไม่ได้เหยียบระเบิด
ไหนบอกว่ามีแลนด์ไมน์
ไม่เก็บกูเก็บแล้ว
ของเต็มเน็ต
เฮ้ยหลังหลังหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้วสองตัว
ทิ้งกล้องวันนี้ทิ้งกล้องวัน
หลังไหนหลังตึกโซล่าเนี่ยเหรอ
เออ
ไม่มีไม่มีลูกปืนไม่มีลูกปืน
ลูกค้า
วัวยิงไม่ตายเหี้ย
เก็บไปไหนลูกค้า
มีเลือดสองตัว
ลงมาสองตัวเราทิ้งจุดนี้ไหม
บาบูบาบูเฮเฮบาบูบาบูเฮเฮ
จุดนี้ไหม
ลูก
บอก
ลงไปช่วยเพื่อนดีกว่าไม่ไม่
กองไฟโอ้ยเฮ้ย
ตรงผมมาเลย ตรงไหนวะเนี่ย
โดดอยู่โดดอยู่วิ่งวิ่งวิ่งอ้อมแล้ว วิ่งไปแล้ว
ตายตายตาย
มันมาจากไหนอีกวะ
อะไรที่ตาไม่อยู่
ที เอ็น ที พี่
เฮ้ยต้นไม้ข้างนอกทางจุดเกิด
ช้านด้วย
ต้นไม้ไหนเนท
มีแต่ลูกกระสุนนี่ต้นไม้ไม่อยู่
ที่มีบังเกอร์ไม้
เอาอีกตัวหนึ่งดิสดิ
มาละ
เฮ้ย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 เซตเก้าระวัง
เลยตายเลยกระเป๋าเพื่อนนะกระเป๋าเพื่อนเจ็บของเพื่อนนะ
โคตรเท่ผมจะใส่
ไม่อยู่อะทำไมเก็บดิสแล้วแหละว่า
มีกระเป๋าเรากระเป๋าไว้ที่เราเอาตัวไปของ เว้ยกูว่ามันขึ้นมาได้ไงวะยังไม่มีเสียงระเบิดยังแม่
ต้องมีคนดักเกิดนะตามหลักอ่ะ
เออ
ไอ้แท็กซี่ตายยังวะแท็กซี่เรา
แท็กซี่ไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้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 ตาเอากระเป๋าไว้เจอคือไอ้ต้าไป
ต้าไหน
มาเก็ตเล็กมีเหรอพี่อ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคืนกันนะนี่ไอ้ต้าอยู่เนี่ยพี่ต้าวิ่งอยู่เนี่ย
หมูเน็ตรู้ดิพี่
เฮ้ยมีตุ๊กตุ๊กกูคนนึง
ได้ยินเสียงปืนอยู่
โอ้ก็ตาย
ยาก็หมดของหมด
ไม่มีไม่มีไปแล้ว
ในเรือต้องลองมีป่ะพี่อ้ำ
นะครับเป็นเสื้อ เอ็กซ์ แอล
แลนไม้มึงแล้วมึงขึ้นไปมึงโดนอะไรมาอยู่ไหม
นะครับเก็บเสียง
ไม่มี
ตกลงแลนไม้มีจริงป่ะวะ
สรุปมึงได้วางแลนไม้จริงหรือเปล่า
เพราะเป็นพระเอกในหัวใจ
แลนไม้ก็ต้องระเบิด
เฮ้ยกูตาย
ตรงไหนครับ
ตายอยู่ไหนพี่
ไม่รู้
เฮ้ย
เดดโบหอนาฬิกา
ออฟฟิศออฟฟิศ
ตายสองเลยมันยิงโคตรคมอ่ะเดดโบแน่เลย กูงงเลย
โอ้ยเหี้ยไหนวะ
เฮ้ย
บนหอนาฬิกา
เมืองกลางมีทุกเซิร์ฟไก่กาวาไรตี้
ออฟฟิศสองตัว
สองตัวสองตัวเดดโบ
ไม่มีเลือดสู้มัน
เดี๋ยวกูเข้าไปชาร์จ
โคตรคมเลยวะ
ดันมาเลยดันมาเลย
ตอนนี้กูเข้าไปแล้ว
เฮ้ยโป้ยเฮีย
เก็บของ
งงเลย
เฮ้ยโปยเฮีย
โปละโปละ
เออโป
โปใช่ไหม
report เลย report เลย
แย่
ดูดิดูดิคนจีนวะเนี่ย
ถ้าเกิดโป กันน่ะ
คนจีน
เฮ้ย
ไอ้พวก
โป
โปเนี่ยโปโป
โอ้ยแม่
โคตรเฮี้ยเลยโปสองตัวเลย
อย่าเพิ่งตายหมดอย่าเพิ่งตายหมดเกิดเก็บของดิสเลย
โคตรแย่
report report
report แล้ว report แล้วเฮี้ยมากอ่ะกูเดินโคตรไกลอ่ะแม่งยิงโดนหัว
โปไอ้สัตว์
แม่นไปไม่ใช่พี่ตายไงพี่คิดว่าเออมัน
พี่ก๊อฟอะตายคนแรกเลย
เออ
เฮ้ยมันลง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 
ซึ่งแบบว่าแล้วแล้วพอเพื่อนๆเดินผ่านนะพี่ก๊อฟแล้วสมีไกลกว่าพี่อีกนะเว้ย
เก็บศพกูเลย
เดินแบบปุ๊บปุ๊บตายปุ๊บตาย เดินแบบเดินล่วงเดินล่วงเลยอ่ะ
มันยืนอยู่เก็บศพ วิ่งมาละ
เฮ้ยเฮ้ยหลังมาดิเขตหลัง
พี่โดนต่อย
เห็นหัวปะเนี่ยเห็นหัวปะเนี่ยใครอยู่ในออฟฟิศวะ ข้างหลังใครวะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยรอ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 ให้ได้เขาก่อนเดี๋ยว
โปไอ้เหี้ยดูไงก็โปไป
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอีกตัวหนึ่งอะโป
เฮ้ย
ข้างหน้าเราโป
ไม่น่า
โป
พี่ระวังมันติดปีกนะเว้ย
ตายตายอันนี้ของกูนะโฮโบอ่ะศพแน่ศพกูของกูมันของกูมามันของกู
มันมีแบ็คไอ้ตรงนั้นตรงนั้นมีแบ็คพี่นะ
ไอ้นี่เหี้ยโฮโบขีดไอ้เหี้ยนี่โฮโบขีด
เฮ้ย
โปด้วย
โซล่าตรงโซล่า
โปด้วยเนส
มันเป็นโฮโบมันเป็นโฮโบโปอันเนี้ยโฮโบ
อันนี้โฮโบโป
โฮโบโปอันเนี้ย
โฮโบโปมา
หยิบไปเลยไหนของมึงหยิบไปเลย
ของกูแบ็คจะพัง
มันมีกระเป๋าพี่ตรงนั้นดู
ตึกส้มตึกส้ม
กูจะตายแล้วกูปล่อยตาย
โอ้ยเหี้ยเดียก็หมดไอ้เหี้ย
หยิบไปก่อนเลย
กูขอลูกได้ไหมไม่มีลูกให้กูด้วย
โอ้ยถ้าคุณเล่นกับตี้
ลูกกูไม่ลูกกูมีมีวานนี้
ตี้คนไทยทุกตี้ดี
แล้วแล้วแล้วบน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 
โฮโบอันเนี้ยโป
บนออฟฟิศที่เคลียร์ยังอ่ะ
ไม่รู้
มันไม่ใช่โฮโบธรรมดา
มันไม่เคลียร์
ขึ้นตรงนี้
ตึ๊บเลยกู
บนบนออฟฟิศยังไม่เคลียร์ใช่ไหม
ยังยัง
ตกข้างนะของกูนะ กระเป๋าไปเก็บ ออฟฟิศเคลียร์แล้ว
เฮ้
ไม่มีไม่มี
มันมีกระเป๋าวะ
กูอยากได้ลูกอ่ะกูไม่มีลูก
เฮ้ยเมื่อกี้มันเยี่ยมไปว่ะ มันเก่งไป
โอ้พี่
อย่าใช้คำว่าเก่ง อย่าใช้คำว่าเก่งเด็ดขาด
ไอ้เหี้ยคืออย่างน้อยกูต้องได้ปั๊มเลือดด้วย เมื่อกี้เมื่อกี้ลูกเดดโบป่ะเอาง่ายๆลูกเดดโบเปล่า
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่โปร
ผมมั่นใจเลยว่าผมมั่นใจเลยว่าไม่ใช่เดดโบพี่
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ที่เราข้ามได้เดดโบป่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่โปรเลย
โอ้ยแล้วเพราะว่า
หวยเหี้ยโป หวยโป เอาไปเลยไปเลยของพี่พี่ไม่เอา มันตำรวจเปิดกล่องเฉย
ได้ไม่ได้เลย
พี่พี่พี่กำแพงกำแพงกำแพงข้างหลังเนี้ยข้างหลังเนี้ย
อ่าอ่า
ล้มไปสัตว์ หวยโปเหี้ยสู้ไม่ได้โป
เฮ้ยใครมี bandage ทั้งหมดขอละสอง
คิดว่ามันไอ้พวกนั้นแหละแล้วแบบเอาสู้ไม่ได้แล้วก็เอาให้ตัวโปรมายิง
แล้วแล้วตอนเนี้ยแล้วตอนเนี้ยคือไอ้ตัวที่มีของพวกเรารวมๆอยู่คือมันหายไปด้วยนะ คือมันมันหายไปมันหายไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ยตัวเป่าใหญ่อะ
ผมพี่ยามผมพี่ยามใช่ไหม
ตีแลนด์ไมน์ทิ้งแบบนิ่มๆใช้โปรตีแบบไม่ระเบิด
ไม่ประเด็นคือมันมันต้องต้องได้ยินก่อนนะว่า
เอาง่ายๆอ่ะคือถ้าแลนด์ไมน์วางอยู่อ่ะมันต้องได้ยินดังตีดตีด
เออ
ตูมนี่ไม่ได้ยิน
แล้วก็ตูมนี่ไม่มีอะไรเลยคือเดินขึ้นไปยิงได้เลยอ่ะ
แล้วนี่กูเดินเช็คแลนด์ไมน์ก็ไม่มีนะ
ไม่คือ
ทำไมจะไม่มีเพราะว่าแลนด์ไมน์กูเป็นคนตั้งไว้เอง
อ่าถ้าแลนด์ไมน์ตั้งจริงไงคือมันต้องโดนมึงอ่ะมันขึ้นทางไหนอ่ะ
คือขึ้น
เนี่ยขอลูก
มันขึ้นได้ทางเดียวพี่
เออ ไอสัตว์โป
ก็คือต้องโดนระเบิดอ่ะถึงจะขึ้นไปได้อ่ะแต่คือมัน
ตาตาเอากระเป๋าไว้เจ็ดไป
รอบนี้
อยู่หลังมึงอ่ะ
กล่องอะไรป่ะรอบนี้กล่องกูป่ะ
ไอ้แบงค์มี bandage ทั้งสองก้อนวันเลือดกูตกใหญ่
ไม่ไม่มีเลยไม่มีเลย
นี่มาคอกไฟเนี่ยมา
ว่า
คอกไฟเนี่ย
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยของของพวกเราที่พวกเราตายอ่ะคือมันมีตัวที่เก็บไปแล้วก็หายไปแล้ว ตัวที่เก็บหายไปแล้ว มันเป็นตัวที่เราใส่กระเป๋าเวลเจ็ดอ่ะแล้วหายไปเลย
ไอไอโปพวกโปมันมันจะดิสไวมากนะเว้ย
โปไม่โปไม่รู้ว่าคือมันยิงคนตามเมามันปุ๊บมันยิง
เอาง่ายๆพี่พอพอมันยิงพี่ตายเสร็จปุ๊บเพื่อนที่เดินข้างหลังพี่ตายตามเลยเลย มันเป็นอะไรที่ไวมากและแม่นมากอ่ะ
ไม่ระดับ ไม่รู้อ่ะที่เคยวัดวัดมาแล้วมันอย่างเงี้ยเออรู้เลยว่ามันไม่ธรรมดา ไม่โปรมันเทพเกินอ่ะ
ผมว่าโปรจริงอะพี่
ขนาดทีมเฮซับที่เจอมันยังไม่อย่างนี้นะ
มันไม่โปรที่ให้ผมพูดเลยพี่ผมวิ่งไปโคตรไกลผมยังตายเลยมันใช้ยิงกิน
<coughs>
โอ้ยผมเท้าครับผม บอกเลยเท้าครับผม เดี๋ยวผมเล่นกับเพื่อนไงครับผมพาผู้เล่นใหม่
เนี่ยใครไม่มีของในของดูเนี่ยตรงเนี้ย
เสียให้เสื้อก่อนผมกล้วยเนี่ย
ของใครไม่รู้ เคลียร์กันคุยกันนะ
หน้า
มันเป็นศพผมเองอะพี่อันเนี้ย
เออ
นี่ไงดูไอ้อาร์ตนี่ใส่แว่นไอ้สัตว์
เบลยี่
กำลังหล่อไอ้สัตว์สไนหายเลย
หายคู่เลยทนาย
เยี่ยมันถึงแม่งลูดปื้อ
และไอ้บ้าทำไมเล่นกันสองคนทนายเล่นคนเดียวพอ
หนุ่มต้องใส่แว่นโดโด
เอาสไนไปอยู่ด้วยกัน
ตอนพุทตอนพุท
กูนึกว่าไอ้มนมันปืนกล
ไม่คือมันเที่ยวเจอโปรตึ๊บเลยพวกกู
ผมอะผมมางงตั้งแต่ผมโดนรอบแรกแล้วพี่ซึมๆผมตายเลย
แบบกูเอามาไปตั้งกูตั้งไม่ได้ตั้งอันเดียวกูตั้งตั้งสองอัน
คือประเด็นคือมันเซียนไปไง ที่ขึ้นไปชาร์จพวกมึงได้แล้วแบบมีจังหวะชาร์จอ่ะมันอย่างน้อย
ไปโดยที่ไม่โดน landmine อ่ะ
landmine สองอันนะที่ผมตั้ง
เฮ้ยไอ้ดอกตก
มันโดดขึ้นมาเลยไว้ตัด
ไม่มีทางฟังกูยังไงกูก็ต้องได้ยินถ้าระเบิด
โดดขึ้นเลยอ่ะแบบโดด
แล้วมันกลับไปเช็คที่เดิมแล้วทำไม landmine ไม่มี
ไม่ธรรมดา
กูตั้งไว้ตั้งสอง
ไปถึง
เฮ้ยหลังหลังเขาเข้าหลังทางกูอ่ะสองตัว
วะ
โอ้ได้แล้วโอ้
คอนเทนเนอร์แดง
รอบบน
ไอ้ดับล่อไปไอ้ดับล่อไป
ทางนู้น
ของด้วยสองตัว
ไอ้ดับล่อนะไอ้ดับไอ้ดับไอ้ดับไม่มีนะ
มีเพื่อนเรากำลังโดนฝั่งนู้นเร็ว
ต้นไม้
ออกซ้ายได้แล้วมาโอ
หลังบริเกตผมแล้ว
ไอ้อาร์ตอาร์ต
ไก่
ไปที่เสื้อไปที่
ตัวนึงตัวนึง
หาเสื้อ
ตัวนึง
เยอะข้างมา
ลองใส่ดูเท่บ้าง ลองใส่
พีรีเจนพีรีเจนโป โปโป
เฮ้ยอยากถอยกลับ safe ที่ของเล่นแล้ว
โปคุย
ตอนตอนตอนที่เรา
เฮ้ยโปโปมา
ใน safe zone มันมันมันก็พิมพ์อยู่นะเว้ยว่าไอคนเนี้ยโปซีดีเจนเนี่ยเนี่ย
เออไอพวกไอ้นั่นน่ะบอก ตายแล้วตายแล้วโปตาย
โปตาย
ตัวนึงนอนอยู่ตัวนึงนอนอยู่
พี่ไม่มีกระสุนเล่นนะเว้ยรีบรีบเคลียร์รีบรีบเคลียร์เร็ว
เซ็ตไนท์เกอร์แพงมากแพงแพงเวอร์
ปืนปืนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้พี่เชื่อป่ะมีแต่กระสุนคาปืนนะเว้ยพี่ตอนที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ย
เออพี่เหลืออยู่แปดนัดเองรีบรีบเคลียร์เหอะ
เออ รีบรีบเคลียร์เลย
แล้วแล้วกลับไม่คุ้ม
ยึดมากเลยไม่ต้องกลับเลยนะ
โฮโบไอ้โฮโบโปใช่ไหม
โฮโบโปโฮโบโป
โปสองตัว
โฮโบขีดมันไม่ใช่โฮโบธรรมดาโป
โฮโบเป็นวัก
แต่ว่าไอ้ตัวโปแน่นอน
โฮโบเป็นวักกับโป
ไม่ไม่ฟรีดีเจนอ่ะโป
นี่เนี่ยชื่อมัน
โฮโบอาจจะมาเก็บของเดียว
โฮโบอันเนี้ยโฮโบเว้นวรรคเนี่ยโปเนี่ย
ไหน
เนี่ยโปโปโป
โปเป็นวักโปอย่าเล่น
ปั๊มน้ำมัน
โปมาอีกแล้ว
มาไวอย่างไวเฮีย
ปั๊มน้ำมันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าอย่าไปอย่าไป
ต้องไป
มึงจะไปไหน
ไปพร้อมกัน
เฮ้ยเพิ่งดิอย่าอย่าไปอย่าไป
เดี๋ยวดันไป
มันโปก็ไม่ต้องไป
อย่าอย่ามันยิงสามนัดแตก
อย่าทิ้งจุดดิอย่าทิ้งจุด
มันสามนัดคือมันไม่สนใจเกาะมึงเลยนะเว้ย
เออ
ทิ้งจุดอย่าทิ้งจุดรอเพื่อนจะมาเสร็จ
มึง มึงเคลียร์ของให้หมดแล้วดิสกันจบ
ให้เพื่อนมาเก็บของก่อนแล้วดิ
ดิสเลยเคลียร์ของให้จบแล้วเตรียมดิสเร็ว
เร็ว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 ตั้งตั้งโล่เร็วเร็วเร็ว
สุดหมดแล้วหมดแล้วเร็ว
ตั้งโลดิสตั้งโลดิส
บอก
โหล
ยืนที่โล่งแต่ตาย
มีบริเกตตั้งให้หมดเลยอ่า
พี่ดิสแล้วนะ
ดีเลยดีเลยครับดีเลย
ควยโป
น่าเบื่อโปร